สวัสดีค่ะทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ขออนุญาตพูดถึงความจริงที่เกิดขึ้นในณปัจจุบันนี้นะคะ โรคที่เป็นกันเยอะมากแล้วก็มีสถิติ อัตราสูงขึ้นมากนั่นก็คือโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ก่อนหน้านี้ยังไม่มีการฉีดวัคซีน นะคะ ก็มีผู้ป่วย เรื่องโรคสมองเนี่ย สองแสนห้าหมื่น รายต่อปีนะคะ แต่ว่าหลังจากที่มีวัคซีนโควิดเข้ามา ผู้ป่วยจาก สองแสนห้าหมื่น เพิ่มขึ้นเป็น สาม ล้านคน ต่อปีนะคะ จากดูสถิติเนี่ยคือสูงมาก นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าวัคซีนส่งผลต่อการที่ทำให้เลือดเราเนี่ย มันหนืดและผนังหลอดเลือดเนี่ยมันแคบลง จึงเป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้คนเนี่ยวูบหมดสติ แขนขาอ่อนแรง เหนื่อยง่ายนะคะ มีอาการต่างๆนานาตามมา ใครมีอาการแบบนี้บ้าง หลังจากที่เรารับวัคซีนเข้ามาแล้ว ร่างกายไม่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้อาจารย์อยากให้ทุกคนได้มาดูภาพนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่คือภาพที่เห็นหลอดเลือด นะคะ ชัดเจนมากๆนะคะ อาจารย์ให้ดูแบบนี้ อ่ะ อันนี้จะชัดขึ้นอีกนะคะ ทุกคนดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือ สภาพของเม็ดเลือดนะคะ ที่จับตัวกันเป็นก้อน นะคะ จากการใช้ชีวิตจากการทานอาหารที่ ไม่ถูกสุขลักษณะนะคะ จากการที่เราดื่มน้ำน้อยเกินไปจากภาวะการเครียดนะคะ จากยาปฏิชีวนะบางตัว และจากการฉีดวัคซีนด้วยนะคะ ส่งผลนะคะทำให้เลือดของเราเนี่ยค่ะ จับตัวกันเป็นก้อนเป็นลิ่มแบบนี้ นะคะ แล้วถ้าก้อนนี้นะคะ มันมันมาอ่ะตรงนี้บริเวณทางขึ้นสมองทุกคนเห็นไหม อืมอาจารย์เอาให้ดูชัดๆนะคะ ถ้าเกิดเขาเดินไป ถ้าเลือดธรรมดาเดินเลี้ยงสมองไม่เป็นอะไรค่ะ เราก็หัวโล่งโปร่งสบายไม่เป็นอะไร นะ แต่ถ้าเกิดว่า เลือดมันเป็นลิ่มเป็นก้อนแบบนี้ล่ะ แล้วมันไปอุดตัน นะคะ ไปอุดตันตรงบริเวณท้ายทอยเนี่ย มันตีบอ่ะ เส้นเลือดมันเล็ก แล้วก็มันทางเดินเลือดไม่ถนัด เราจะรู้สึกปวดตึงท้ายทอย ปวดตึงคอบ่าไหล่นี่เป็นสัญญาณเตือนแล้วนะคะ ว่าภาวะเส้นเลือดตีบกำลังเข้ามาแล้ว แล้วถ้าเราปวด ถ้าถ้ามันไปอยู่ตรงนี้ล่ะ ริ่มเลือดมันกระจุกอยู่ตรงนี้ล่ะ เราก็จะปวดขมับ นะคะ หลักๆเลยคือสาเหตุคือหลอดเลือด ไม่สะอาด และเลือดเป็นริ่มและไปอุดตันทำให้เราเกิดภาวะหลอดเลือดสมองนะคะ หรือว่าเส้นเลือดสมองตีบนั่นเอง วันนี้นะคะ อาจารย์อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าอาจารย์มี สมุนไพรนะคะ นี่คือสมุนไพรของอาจารย์นะคะ ที่โลโก้ด้านหน้าเป็นปู่ชีวกโกมารภัจจ์นะคะ ชื่อสมุนไพรคาวตองเทพดลนะคะ ด้านข้างเป็นเศียรปู่ศรีสุโธนาคราชแบบนี้นะคะ น้ำสมุนไพรขวดนี้นะคะ มีคุณสมบัติในเรื่องของการล้างผนังหลอดเลือดให้สะอาดค่ะนะคะ หลังจากที่ทานไปเพียงแค่เจ็ดวันนะคะ หลอดเลือดเราจะสะอาดแบบนี้นะคะ หลอดเลือดจะสะอาดแบบนี้เลยนะคะ ก็คือทางเดินเลือดจะโล่งโปร่ง จะไม่มีลิ่มเลือดมาอุดตันเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการทำงานโดยตรงนะคะสำหรับสมุนไพรของอาจารย์นะ มีสรรพคุณนะคะในการล้างผนังหลอดเลือด ล้างเลือดให้สะอาด เมื่อเลือดสะอาด หลอดเลือดสะอาดนะคะ เลือดเดินทางได้ทั่วทางร่างกาย เดินทางได้ทั่วทางร่างกาย เดินทั่วมือมือก็ไม่ชานะคะ เดินไปทั่วทั้งร่างกาย เดินทั่วขา ขาก็ไม่บวม ขาก็ไม่ชานะคะ เลือดเดินดี เอาทุกอวัยวะก็ไม่ปวดไม่บวมไม่ตึงไม่ชา เราก็จะกลับมาแข็งแรงได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องเชื่ออาจารย์นะคะ แต่อาจารย์อยากจะให้วิเคราะห์ตามภาพของความเป็นจริงนะคะ ท่านใดมีอาการดังกล่าว ป่วยเป็นเส้นเลือดตีบแล้ว และป่วยทุกอาการติดต่ออาจารย์ได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ หก แปด เก้า ห้า ศูนย์ หรือทักแชทมาได้เลยนะคะ ยินดีที่จะดูแลทุกท่านอาจารย์ดูแลเองทุกเคสนะคะ แล้วก็ตอบแชทเองทุกเคสด้วย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ